ช่วย Rampage แล้วแต่ว่านี้ไม่ตายเลย เฮ้ยโดนผลักซวย เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมเชจาก MC Channel วันนี้เราอยู่เกม Paladin ใน เทศกาลวันฮาโลวีน เทศกาลเรียกว่าฮาโลวีนใช่ไหม เทศกาลฮาโลวีนที่กำลังจะมาถึงนี้ โอ้ ตอนนี้อยู่หน้ากับ skin สกาย skin ใหม่ด้วย แล้วไม่มีแค่สกายคนเดียวนะ รู้สึกว่าจะมี นี่ โคเฟส คนเด็กกับ skin ไหนวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไหนอะ นี่ไง เจ้าชายรัตติกาลเลย skin เจ้าชายรัตติกาลมีสองแบบด้วย มีแบบผ้าแดงกับผ้าสีม่วง แต่ว่าผ้าแดงดูเท่กว่านะ เนี่ยดูองอาจมากเลย บีโคเวก ไหนว่าสกายนี่สกาย
Sky.
สกายไหนวะ นี่
Sky.
เดวิลชีส หนึ่งตัว อันนี้จะเป็นแบบแดงล้วน ส่วน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เธอ ไม่ใช่ <laughs> ไหนว่าเดวิล โก
Sky.
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
Sky.
เจมเพรส เจมเหมือนเขาเรียกอะไรวะ ตัวอะไรในเทพนิยายอ่ะจำชื่อเรียกไม่ได้อ่ะ ที่ว่าชอบล่าผู้ชายอ่ะ
Sky.
โอเคนั่นเพลง มาแล้วผมว่าเราไปเริ่มแมตช์ดีกว่า เรา deathmatch ออกนะ จะได้แบบ เล่นง่าย ไม่เล่นง่ายหรอก คือไม่ค่อยชอบ deathmatch ตัวนี้เป็นตัวละครใหม่เนาะ ชื่ออะไรวะ
Sati.
ซาธิ โอเค ซาธิ ขออภัย <laughs> รวมเต็มท้อง เจ้าชายรัตติกาลมาทำไมอะครับ ผมว่าเราหาแมตช์หาเนาะ ใช่ ผมเกือบลืมเลย ไปลองหาแมตช์ไป เรา quest เราคือ โอ้ผมแอบเล่นไปนิดหน่อยละ ให้ชนะ6ครั้ง ผมได้ไป5ละ ชนะไป5ละ ชนะต่อเนื่องด้วย เจอแมตช์พอดี
Choose your champion.
Damage assassin 2เราขาด support ใช่ไหม damage ละ1 assassin 1แล้ว support มีไหม เขาเล่นไหม เขาเล่น support ไหม เราจะไปเสริม damage ให้ เอา damage ไปเพิ่มแล้วกัน ดูซิว่าเขาเล่น support ไหม ถ้าเขาไม่เล่นเดี๋ยวเราเล่นเองนะ เขาเล่น เขายอมเล่นอยู่
Customize your champion.
โอเคเรามี support แบบ
How many battles must we fight?
เฮ้ย เรามี damage ระยะแบบใกล้ damage ระยะไกล ต้องอย่างนี้สิว่าทีมสมบูรณ์แบบ มาใช้เซตเดิมเพิ่ม damage ไว้ก่อนเลย เพิ่มความแรงของอาวุธ เดี๋ยว reload ไว้ทีหลัง ว้าว แต่ cooldown แป๊บเดียวมาก นะ
Prepare for battle.
ใช่ไหมเรา perk ที่ว่า cooldown แป๊บเดียว yes โอ้โหขึ้นไป ถ้าเป็นโทรกอสมันก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกันแหละ แต่นี้บินไม่ได้ไม่เป็นไร
Five,
นี่เสียทีมที่พร้อมเพรียง
3, 2, 1. The battle has begun.
ลุยกันเลยทุกคน มีแต่ทีมที่พร้อมเพรียงสกายเฮ้ยสกายวิ่งอย่างนี้ได้ไงเอ้ากระสุนติดอีก <laughs> ยิงไม่โดนเลย ตอนนี้ยิงไม่โดนโอเค first blood จัด first blood แล้ว เอ้ยไม่โดนหรอ เอ้ย damage ช่วยต้องทำ damage ช่วย เออสวยงามครับ ยอดเสียเซียวเสียเซียวข้างหลัง ไฟหาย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 ไปแล้ว หายเหรอเช็คหน่อย เช็คหน่อยหายไหมชอบกดเลขหนึ่งแล้วอะ เออนี่เอาโดนเฉยโดนใครวะ <laughs> อยู่ที่ก็โดน เอ้ย เล็งเราเล็งรอเล็งรอเล็งรอเลยเล็งรอเลย เสียเที่ยวเสียเที่ยวเสียเที่ยวมาเข้ามาไหม ไปอยู่ข้างล่างเหรอไปอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวนะมันมุมแรก เปลี่ยนมุมก่อนมุมก่อน ยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ อ๋อนี่ไงเนี่ย ได้มุมละ
Overtime.
ได้ ไหนกันหมดวะเออ ต่างสวัสดิ์ที่ยิงเลย เอ้ยยิงไกล
Escort
ยิงไกลๆ
payload.
จากที่ไกล
Killing spree.
จากที่ไกลๆกิวนี่ใส่ สวยสวยครับ รอ support เพื่อน ไม่เล่นตัว support แต่ก็ support เพื่อนอยู่ข้างหลัง เช็คคน ไหนยิงไปไม่เห็น ยิงไม่ถึงด้วย โอเค เดินกัน โอ้เพื่อนเข้าไปถึงขนาดนั้นละ เฮ้ยยิงไม่โดนเฮ้ยโดนเฉย flash bang เออ flash กันหมด เอาถอยถอยหนีถอยหนี ถอยหนีสกายสกายมาทำไมสกาย เดี๋ยวเออเราอยู่ระยะไกล เดี๋ยวเดี๋ยวเขารออยู่ให้อยู่ไกล เขายิงเราดีกว่า <laughs> เขาหาเราอยู่ ต้องการฮิวอ่ะ เช็คคนก่อนอยู่ไหนอยู่ไหนไหน โอเคผมครับผมครับ มีคนใกล้ไหมไม่มีเนาะโอเค มาก่อน เริ่มหาจุด ยิงไม่ได้แล้วถอยก่อนถอยก่อน โอเคโอเคมีกล่องให้ เอ้ยโดน โดนไม่โดนว่ะ เอ้ยแม่ง ช่วยเออ
Five in a row.
แรมเพจแล้วแต่ว่านี้ไม่ตายเลย เอ้ยโดนผลักซวย
Enemy
โอ้
double kill.
โห ไม่ตายก็บ้า
Enemy triple kill.
แล้ว
Enemy quadra kill.
มันเอาไปหมดเลยอ่ะ
I have to study this to improve my Vivify spell.
โอ้โห อันตีทีเดียวหายหมด แล้วข้างหลังเป็นไอ้นี่ด้วยไงโอ้โหเป็นผา เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อนก่อน โอเคมีคนอยู่ตรงนี้ หนึ่งนัด หนึ่งนัด ฝืนอยู่ลุกมาอยู่ลุกมาอยู่โดนเอาโดนใครวะ แฟลชแบง มองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น
30 seconds remaining.
อันนี้มองไม่เห็น เขาก็มอง เพื่อนเหรอเดี๋ยวนะ โอเคโดนโดนโอเคใครเอาไปกินวะ ไม่ใช่เราอ่ะ ไหนวะ นี่ไงเข้าหัว มาสิมาสิไม่นะไม่นะ
15 seconds remaining.
ตัวหนึ่ง เอาไม่โดนไม่ทันด้วยไม่เป็นไร
10,
เอาใหม่ได้
9,
หยุดแค่นั้นแหละหยุดอยู่แค่นั้นแหละ
7, 6,
เอาโดนเพื่อนไปกินซะแล้ว
5, 4.
เดี๋ยว หายหมด เอ้ยนี่ไง เอาล่ะ
Oh, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry!
yes นี่โคตรเก่งเลยเรา นี่ไงพอทีมก็มันเป็นงี้ไง ดึงความ พูดจะไม่ทันจบน้ำเข้าปากซะละ
Point spawning in 15 seconds.
โอเคเราเหลือยึด site ได้ปุ๊บแล้วเราดัน payload ต่อ เราก็ชนะละ
Five,
ยึด site ดัน
4,
payload ต่อเราก็ชนะเลย
3, 2,
มาได้
1.
เอาละฝากแท้งจัดการที่เหลือด้วยนะ ฝากทุกคนจัดการที่เหลือเดี๋ยวเราจะคุ้มกันเพื่อนจากระยะไกล หายตัว เอ้ยอย่านะเว้ย เอ้ย ไม่โดนแล้ววะเพื่อนไม่โดนแล้ววะ เอ้ยเอาไหม โล่โล่โล่เดี๋ยวมาโล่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  ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้ เสริม damage ช่วยทำ damage เพิ่มทำ damage เพิ่ม ไม่ได้หรอโอเคได้ละ โอเคได้ละ โอเค โอเค นัดเดียวไม่โดน flashbang ไป โอเคแฟลช เอ้ยไม่โดน มาไอ้หายตัวก่อนหายตัวก่อน ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ เอ้ยนี่ไงหาตัวเจอแล้ว ไหนล่ะไหนล่ะ ไปไงล่ะทีนี้ เอ้ย ไกลเหรอไกลเหรอ ไกลเขาไม่เห็นเราเขาไม่เห็นเรา เอาไม่เห็นไม่เห็นจริง ไม่เห็นจริงไม่เห็นจริง ไม่เห็นเราจริงไปไหนแล้ว เราไปดักเขานู่นไหม เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน นี่ไง นี่หนึ่งนัด หนึ่งศพไหมอ่ะไม่ได้ไม่เป็นไรเพื่อนได้ไปกิน
No.
เดี๋ยว เอ้ยหนึ่งนัด ไหนล่ะ เอ้ยสกายมาสวยแล้ว
The
สวยแล้วสกายมาไม่เป็นไรคุณได้อยู่ เดี๋ยวเขาเห็นป่ะเฮ้ยเข้ามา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  ถอยก่อนถอยก่อนเข้ามาเข้ามาเข้ามา
Enemy double kill.
เอ้ยโดนสวยแล้วโอ้โห โอ้ยตก อยู่ไกลอยู่ไกลเพื่อน เห็นวะ
Enemy killing spree.
อยู่ไกลนะเราไปกันโอ้ยชิบหายเฮ้ยติดกำแพงนี่หว่า เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยใครมา หาเราเหรอหาเหรอหาเหรอเจ็บเจ็บเจ็บบอกเลยว่าเจ็บ
Rampage.
เจ็บมาก เดี๋ยวเฮ้ยยืนหน้าทำไม flashbang
My life
flash ไป
returns.
เอ้ยโหยิงลอดช่องไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวนั้นมีช่องกำแพงช่องกำแพงช่องกำแพงไม่ได้
Cautious.
ไหนตัวก่อนไหนตัวก่อน เราเช็ค มีคน ยิงอัดหลังอัดหลังสิอัดหลัง อัดหลังไม่ได้ ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงไม่เป็นไรเราขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อนยังมีคนใกล้มากเฮ้ย ระเบิด โอเคหลบก่อนหลบก่อน ขอเพื่อนดันขอเพื่อนดัน เพื่อนดันโอเคยิงหนึ่งนัด หนึ่งนัดสกาย ไหนวะไหนวะสกาย ถอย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 สวยแล้วสวยแล้วถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน reload โหลดโหลดกระสุนโหลดกระสุน โอเคมาดูต่อโอ้ยเดี๋ยวโอ้โห อยู่นี่เองเหรอ โหลดเร็ว
Cannot kill a ghost.
รองเท้ามา
I won't get caught again.
เราวิ่งช้าอยู่ อย่าหลบสุนเร็วมาก ไหนวะสกาย ยิงดัก ดักยิงอัด เอาไหมเอาไหม มาเนาะโอเคเราเช็คคน โอเคเราเห็นตัวแล้ว เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
30 seconds remaining.
ไอไหนเรา ไอไหนเราไปไหนเราไปไหน ไปยิงเดี๋ยวไกล ไปยิงอยู่มุมโอ๊ยเราขึ้นมาทำไมวะ เราอยู่ข้างหลังก่อนสกาย flashbang โอเคแฟลช
15 seconds remaining.
มองไม่เห็นโดนไหมไม่รู้ไม่รู้โดนไม่โดน
10,
โอเคเรายิงอย่างนี้
8, 7,
หนึ่งนัด
6, 5,
หนึ่งนัดอุ้ยกำแพงอุ้ย
3, 2, 1.
มีกำแพงเขามีกำแพง แล้วไงมีกำแพงแล้วไง
Overtime.
แล้วไงเรา
Met my friend.
แล้วไงรู้จักเพื่อนใช่ไหมรู้จักมารู้จักเราไหมล่ะ สวยครับ yes
Victory is what's best in life.
เราโคตร Solo queue ไป3ครับ โอ้โหขึ้นเหรียญ solo queue The Grace The Grace นี่โอ้โห Master Kill Metal Kill โอ้โหนั่นเราก็ทำได้ดีนะ โห20ไปเลย เนี่ยเหรอแนวหลังเนาะ <laughs> โอเคก็จบกันไปแล้วครับเกมพาลาดิน ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ
Victory.